แล้วมันมีอยู่ครั้งหนึ่งป่าโน้ตเขามีเล่นอะไรไม่รู้แล้วเหมือนแถลงข่าวป่าโน้ตเขาก็เล่นน่ะเหมือนไอเด็กเหี้ยเขาก็เหมือนตบเราเนี้ย
อ่า
แต่ไม่ได้ตบจริงใช่ไหมเหมือนทุบหลังอ่ะ
อ่า
แล้วเราก็แกล้ง acting กระเด็นร่วงลงไปจากโต๊ะแล้วก็ลุกมารู้ไหมนะรู้ไหม รู้ไหม
คือเราแกล้งร้องไห้
แล้วเสร็จปุ๊บนักข่าวพาดหัวเลยโน้ตเชิญยิ้มตลกมาเฟียนายพูดถึงพี่ค่อมมาก็ใจหายเหมือนกันนะ
ใจหาย
จริงๆแล้วคือพี่กับพี่ค่อมเนี่ยมันตั้งแต่แรกๆตั้งแต่พี่ยังไม่ดังเงี้ยก็เจอกันมาวันนี้แกไม่สบายแล้วเราก็ไปหาเขาไม่ได้ ไปเยี่ยมเขาไม่ได้เพราะมัน
ด้วยโลกนะ
ด้วยโควิดก็ได้แต่ติดตามข่าววันหนึ่งพี่นอนอยู่บนเตียงพี่ตื่นขึ้นมาด้วยโทรศัพท์ของพี่เต้ยนักข่าวช่องสาม
ครับ
โทรมาว่าโก๊ะ พี่ค่อมเสียแล้วนะ พี่จะ search ดูหนังที่พี่เล่นกับแกบ่อยมากดูทุกครั้งดูทุกวันพี่คิดถึงแกตลอด หลับตาแล้วยังคำพูดของแกยังอยู่ในใจพี่เสมอ พี่ถ่ายละครกับแกพี่เป็นคนตัดเล็บขบไปแกเป็นคนถอนผมงอกให้แก มันมากกว่านะมันมากกว่าเพื่อนร่วมงานมันมากกว่ามันเหมือนพ่อเราอีกคนหนึ่งเหมือนญาติผู้ใหญ่ อร่อยไหม
อร่อยป่ะพี่น้ำเปล่าที่นี่อร่อยมากสวัสดีทุกคนครับผมนาย Channel Family ครับต้อนรับพี่โก๊ะตี๋อารามบอยครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีมากกว่าครับผม
ต้องใช้โก๊ะตี๋อารามบอยนะ
ได้หมดเลย
ได้หมดเลยนะพี่นะ
อารามบอยผีน่ารักได้หมดเลย
ผีน่ารักนี่คือเป็นนามสกุลแรกของพี่โก้เลย
แต่ได้โกติผีจิ้นจุ้งก่อน
โก๊ะตี๋ผีจินจุ้งแต่คนไม่รู้
กูไม่รู้
เฮ้ยโก๊ะตี๋ผีจินจุ้งมาจากไหนแต่มารู้จักตอนเป็น
ก็เลยแบบว่า โกติผีน่ารัก
นั่นแหละ
จินจุ้งนี่คนใช้เยอะเนาะ
เมียผมรู้จักจินจุ้งนะ
จริงป่ะ
พี่อย่าไปหลอกเขาเขารู้จักจินจุ้ง
เห็นพูด
ไม่หลอกไม่อะไรเชื่อ
เชื่อ
คนใช้เยอะมากเลยอ่ะจินจุ้งอ่ะ
นั่นยังไม่หยุดนะยังไม่หยุด
อยู่ที่สวนพี่โก้นะครับตอนนี้เป็นสวนกระบองเพชรหมดเลย
ครับ ใช่แคคตัสกระบองเพชรเรียกอะไรก็ได้หมด
เดี๋ยวตรงสวนแคคตัสไอ้พวกนี้แล้วเราค่อยคุยกัน
เอาคุยแบบสาระก่อน
ได้
อยากรู้อะไรเดี๋ยวพาไปเดินดู
ต้องบอกว่าแฟนผมนี่เป็นแฟนคลับกระบองเพชร
นี่แฟนเหรอ
แฟนผม
อ่ะเข้าใจว่าแฟนแต่ว่าวันนั้นที่พาไปสตูไม่ใช่คนนี้
ไม่ใช่
ผมสั้นใช่ไหมเอาเนี่ยผมสั้นอีกคนหนึ่ง
ได้กี่นาทีแล้วเราตัดเลยได้ไหม พี่เดี๋ยวตีตายเลย พี่จริงๆเลย
รู้น้องนายรักเป็นคนรักเดียวนะแต่หลายใจ
ธรรมดา
หน้าตาดีนะ
เจอกันมาตั้งแต่สมัยผมเด็กๆแล้ว
ตั้งแต่นายเด็กๆ 42
ปีนี้เท่าไหร่แล้วพี่ 42ก็ตีว่าห่างกันก็ 5-6 ปีโดยประมาณ
ครับ
จริงๆพี่โก้ดังมาตั้งแต่สมัยอยู่คณะลิเกแล้วนะ
ใช่จริงๆอันนี้นายพูดถูก
อันนี้ผมยอมรับถ้าถามว่าย้อนไปสมัยนั้นเมื่อ30 ปีที่แล้วพี่โก้ถึงขนาดว่าถ้าสมมติหาลิเกคณะพ่อผมไปถ้าหาโก๊ะตี๋ตั้งหากเท่าไหร่ ถามว่ายุคนั้นน่ะหาคนเดียวเจ้าภาพสู้ในราคา 3,000 5,000 คุณคิดว่ามันไม่ใช่เงินน้อยๆนะ
เข้าใจใช่ไหมว่าพุทธยอดอร่อยไปบอกเอาตัวโจ๊กตรงนี้มาได้ไหม
เขาจะดึงไป
อยากได้อย่างเงี้ยเขาก็จะจ้างเราเป็นอาหาร
ทำไมถึงมาเจอกับไอดีผีน่ารักได้ไง
ก็คือตอนนั้นเนี่ยไปอยู่กับพี่สะใภ้นะเนี่ยแม่ไอ้น้องจ๊อบนี่แหละ ที่บางรายพิจิตรเขาก็มีร้านขายของชำทีนี้เราเป็นคนบ้าๆบอๆเป็นคนชอบรักสนุกอะวันดีคืนดีครึ้มฟ้าครึ้มฝนเราก็ร้องลิเกขายพริกแกงขายหมูขายผักขายอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วทีเนี้ยพอเพลงเป็นร้านถ่ายรูปอยู่ตรงข้ามกันเขาก็เห็นเราเขาก็เลยบอกว่าไอ้หนูอยากเป็นดาราเปล่าเราก็บอก ไม่อยากครับพ่อเอ้ยจะเป็นดาราเนี่ยเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ได้นะแล้วก็ ตอนนั้นไม่เคยคิดว่าจะเป็นดารา
ก็ไม่ได้สนใจ
แต่คำว่าเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ได้เนี่ย
เนี่ยสะกิดใจตรงนี้
มันสะกิดใจเพราะว่าเราออกมาจากบ้านก็คือเราต้องการเป็นเสาหลักของบ้านเราต้องการเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ เนี่ยเดี๋ยวพ่อพาไปฝากหลวงปู่พิมพาหลวงปู่พิมพาเนี่ยลูกศิษย์เยอะนะตลกในเมืองไทยเนี่ยอาจุมจิมเข็มเล็กโน้ตเชิญยิ้มเด๋อดอกสะเดาวกรุงศรีวิไลเอ็ดดี้ผีน่ารักดอนสรระเบียบแม่นกน้อยอุไรพรคือศิลปินทั้งเกือบทั้งวงการอ่ะ
ต้องมาหาหลวงปู่พิมพา
เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่หมดพอเพียงก็พาพี่ไปกราบหลวงปู่
ไปหาหลวงปู่พิมพา
ฝากตัวเป็นศิษย์พี่ก็อยู่หลวงปู่เนี่ยประมาณ3 เดือน 4 เดือนหลวงปู่เนี่ยชอบสายนักแสดงปู่จะชอบศิลปินน่ะ
ศิลปินลิเกตลกรักร้องเขาชอบหมด
ใช่เวลามีวันเกิดหลวงปู่ทีเงี้ยจัดงานวัดอย่างเงี้ยดาราศิลปินเหล่าลูกศิษย์โอ้โหเอาเหอะทั้งคืนอะ
ทุกคนมาช่วยฟรีหมด
มาช่วยฟรีหมดพอเพลงก็บอกว่าเดี๋ยวให้หลวงปู่ฝากให้จำได้เลยวันนั้นพี่ใส่ชุดสก๊อตสีแดงหลวงปู่บอกอ่ะมาครบยังปู่มีเด็กอยู่คนนึงเดี๋ยวให้มันแสดงให้ดูแล้วใครอยากได้ไปก็เอาไปอยู่ด้วย ฝากเป็นนักร้องฝ่ายเป็นนักแสดงหน่อยพี่ก็ร้องกอลิเกแล้วก็ตบท้ายว่าถ้าไม่กลัวหลวงปู่ท่านจะโกรธหนูจะขายโบแต่งเมีย โอ้โหทุกคนหัวเราะโอ้โหเด็กเหี้ยขายโบแต่งเมียทุกคนก็ชอบหลวงปู่บอกว่าใครจะเอาแม่นกน้อยบอกว่าปู่หนูเอาทีนี้หลวงปู่บอกว่าเอางี้แล้วกันถ้าทางมันเหมือนไอ้จิ๋มปู่บอกว่าเอสไอ้จิ๋มนี่มันเคยเลี้ยงมึงมาตอนนี้มันไม่อยู่แล้วแต่ปู่อยากจะบอกนะว่าไอ้จิ๋มมันยังไม่ตายมึงเอาไอ้จิ๋มไปเลี้ยงรับรองว่าดังหลวงปู่พิมพาฉายาคืออะไรวาจาสิทธิ์ปู่บอกว่าเอาไปเถอะไม่ถึงปีหรอกดังไอเด็กคนนี้ไอดี้ก็เลยบอกว่าได้ครับตั้งแต่วันนั้นน่ะพี่ก็ตามไอดี้มาเลย
ผมสงสัยอีกเรื่องเดียวเดี๋ยวจะพาไปดูต้นไม้ไอ้มุกร้องไห้เนี่ยในหนังเนี่ยพี่คิดยังไงหรือว่าผู้กำกับเป็นคนบอกให้พี่เล่น
คือเรื่องมันจุดเริ่มต้นก็ไม่น่าทุบซะเจ็บไป <laughs> ทุบจนเจ็บมือ <laughs> คือจุดเริ่มต้นมันมาจากรายการก่อนบ่ายคลายเครียดตอนนั้นเนี่ยพี่รับบทเป็นเสี่ยโกะพี่อัดเทปแรกเลยกับป๋าต๊อกเล่นเป็นเสี่ยโกะแล้วมีลูกน้องเดินตาม มีป๋าต๊อกเดินตามมีป๋าโน้ตหรือใครเดินตามสมัยก่อนนะ
ครับ
มันก็เลยกลายเป็นคนชอบแล้วมันมีอยู่ครั้งหนึ่งป๋าโน้ตเขามีเล่นอะไรไม่รู้แล้วเหมือนแถลงข่าวป๋าโน้ตเขาก็เล่นน่ะมึงไอเด็กเหี้ยเขาก็เหมือนตบเราเงี้ยแต่ไม่ได้ตบจริงใช่ไหมเหมือนทุบหลังอ่ะแล้วเราก็แกล้ง acting กระเด็นล่วงลงไปจากโต๊ะแล้วก็ลุกมารู้ไหมนะรู้ไหม รู้ไหม
คือเราแกล้งร้องไห้
แล้วเสร็จปุ๊บนักข่าวพาดหัวเลยโน้ตเชิญยิ้มตลกมาเฟีย
อ๋อนี่คำนี้เลยตบเด็ก
ตบเด็ก เป็นที่ด่าที่ป่าโน้ตบอกไอเด็กเหี้ยทำให้คนด่ากูทั้งประเทศ
จริงๆแล้วน่ะไอ้มุกร้องไห้เนี่ยเขาเล่นมาตั้งแต่สมัยเขาอยู่ลิเกแล้วเขาเป็นคนเล่นมุกร้องไห้อย่างเงี้ย
ใช่ ใช่มันจะเหมือน
แล้วมันคนร้องไห้เหมือน
ตัวต่อตัว สองต่อสอง
มันก็เลยในหนังแล้วพอมาอยู่ในหนัง
ใช่
มันกลายเป็นว่าเรื่องไหนที่มีพี่โก้เจอผีต้องร้องไห้
ต้องร้องไห้
ก็เลยคู่กับพ่อค่อมมา
ใช่โอ้แต่พอนายพูดถึงพี่ค่อมมาก็ใจหายเหมือนกันนะ
ใจหาย
จริงๆแล้วคือพี่กับพี่ค่อมเนี่ยมันตั้งแต่แรกๆตั้งแต่พี่ยังไม่ดังเงี้ยก็เจอกันมาวันนี้แกไม่สบายแล้วเราก็ไปหาเขาไม่ได้ไปเยี่ยมเขาไม่ได้เพราะมัน
ด้วยโลกนะ
ด้วยโควิดก็ได้แต่ติดตามข่าววันหนึ่งพี่นอนอยู่บนเตียงพี่ตื่นขึ้นมาด้วยโทรศัพท์ของพี่เต้ยนักข่าวช่องสาม
ครับ
โทรมาว่าโก๊ะ พี่ค่อมเสียแล้วนะ โอ้มันเหมือนฟ้าผ่านายจริงนะ
จะหายแวบเลย
มันใจหายแวบแล้วเราก็ถามว่าเรื่องจริงเหรอเราไม่คิดว่าเรื่องจริงเคยไหมเคยนอนแล้วฝันอะ พี่คิดว่าพี่กำลังฝันอยู่แต่มันไม่ใช่ฝันพี่ขับรถจากบ้านมาที่สวนเนี่ยพี่ก็ไล่สดแต่มาเขาก็คงไม่โกหกหรอกแม่เรื่องเป็นเรื่องตายมาโกหกหรอก
เรื่อง มาพูดกันหรอกนะ
พี่ก็ มันมีความอัดอั้นตันใจหลายๆอย่างพี่ค่อมเป็นคนคนหนึ่งที่ถ้ามีผู้ชายสักคนที่ใครจะยึดถือเป็นไอดอลเป็นแบบอย่างพี่ว่าพี่ค่อมเป็นหนึ่งคนที่เราเอาเป็นแบบอย่างได้ พี่ค่อมเป็นพี่ที่ดีพี่ค่อมเป็นพ่อที่ดีเป็นผัวที่ดีพี่ถามนายว่าพี่ค่อมเคยด่าใครไหม
ไม่มีผมอยู่กับแกมาแกไม่เคยพูดถึงใคร
เคยไม่เคยด่าไม่เคยว่าใครไม่ดีถ้าไม่นั่นเขาก็ไม่ยุ่งแต่เจอเขาทุกครั้งเขาจะโยนพลังงานดีๆให้กับพวกเราเสมอ
ทุกคนที่อยู่ข้างๆแก
มันกลายเป็นแบบวันนี้ไม่มีเขาอยู่แล้ว แล้วที่มันหนักไปกว่านั้นคือแค่คำบอกลาสักคำเดียวเราก็ไม่ได้พูดกัน
มันก็ไม่ได้คุยกันนะพี่นะ
เข้าใจใช่ปะคือเราไม่ได้บอกลากันสักคำเดียวก็ไม่ได้เขาป่วยเราก็ไม่ได้ไปเยี่ยมเพราะด้วยโรคมันก็ไม่ให้เยี่ยมตายเช้าเผาบ่ายพี่ไปยืนอยู่ข้างเมรุแล้วเขาก็ไม่ให้คือเขา
เขาไม่ให้เข้าใช่ไหมพี่
ให้เข้าแหละแต่แบบมันก็ต้องรักษาระยะห่าง
ใช่เขาไม่ให้ขึ้นไปข้างบน
พี่ก็ยืนดูเขาอุ้มร่างไปคอมที่ห่อด้วยกระดาษใสๆขึ้นไปเงี้ย
มัน ผูกพัน พี่โก้อยู่กับนครมาตลอด
ทุกๆอย่างที่เราเคยใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมา แม้แต่คำเดียวที่เราพูดจากลากัน เรายังไม่ได้คุยกัน
นะแต่ว่า มันก็เก็บได้แต่ความรู้สึกดีๆนะตัวนี้เพราะว่าแกก็ต้องบอกว่าแกไปสบายแล้วล่ะเวรหมดกรรมกันแล้ว
ทุกๆครั้งที่พี่นั่งปลูกต้นไม้อยู่ดีจุดนี้พี่จะ search ดูหนังที่พี่เล่นกับแกบ่อยมากดูทุกครั้งดูทุกวันพี่คิดถึงแกตลอด หลับตาแล้วยังคำพูดของแกยังอยู่ในใจพี่เสมอ พี่ถ่ายละครกับแกพี่เป็นคนตัดเล็บขบไปแกเป็นคนถอนผมงอกให้แกมันมากกว่านะมันมากกว่าเพื่อนร่วมงานมันมากกว่ามันเหมือนพ่อเราอีกคนหนึ่งเหมือนญาติผู้ใหญ่ มันไม่ใช่ว่าเราจำได้แต่เรื่องราวนะเราจำได้แล้วว่าก่อนเข้าฉากเนี้ยกูกินลิโพกับพี่คอมเว้ยฉากเนี้ยพี่คอมให้เด็กไปซื้อลิโพไอ้หนูไปซื้อลิโพหน่อยให้น้า2 ขวดพี่คอมให้ตังไป <laughs> 16 บาท เอาลิโพ2 ขวด
16 บาท2 ขวดลิโพมันขวดละ10 กว่าบาทไม่เหรอ
12 บาทวินมอเตอร์ไซค์ก็ออกให้แกที่เหลือ
ไอ้นักกระซื้อ
ใครจะไปซื้อลิโพให้พี่คอมนะเข้าเนื้อ วันนี้ให้8 บาทอยู่2 คนไงไอ้หนูไปซื้อลิโพให้น้าหน่อยเอาลิโพ2 ขวดแล้วก็ใส่มือเอามือกำมือไป
ไอ้นี่กรรมก็ถึงแล้ว
พี่ถามว่าถ้านายได้ตังค์มา18 บาทเนี่ยนายจะกลับนครครับมันขาดนะมันขาด4 บาทนะครับนคร
เอ้ยอ๋อให้แกไปเถอะมันก็ขายนิดหน่อยเว้ย
แล้วอย่างเงี้ยบ่อยมากอย่าไปซื้อลิโพให้แก ถ้าซื้อลิโพให้แกเข้าเนื้อตลอดอ่ะ ก็เลยแบบ
อันนี้เป็นความรู้สึกของพี่โก้ที่มีกับพ่อ
ใจหาย พูดไปว่าดราม่าได้ไงไอ้สัตว์เอ้ย
เอามันธรรมดาพี่มันพอพูดถึงใครสักคนหนึ่งที่เรารักอ่ะ
จริงๆนะทุกครั้งเลย
มันเดี๋ยวพาไปดูต้นไม้เขาดีกว่า
จุดเริ่มต้น
จุดเริ่มต้นของคำว่า ไอ
สวนสนุกแคคตัส
สวนสนุกแคคตัสพี่พาไปดูที่แรกก่อนที่ไหนก่อน
นะครับ
พี่โก้ทำไมถึง มาเลือกที่จะปลูก สนุกกันสองคนแล้วทีนี้ ทำไมพี่ถึงเลือกที่จะมาปลูกกระบองแคคตัสเอาภาษาง่ายๆนะกระบองเพชร
แคคตัส กระบองเพชรคือจุดเริ่มต้นเนี่ยจะให้เล่าให้ฟังว่าเมื่อก่อนเนี่ยพี่ออกรายการในช่วงแปลกเฮซ่าไม่น่าเชื่อของ Today Show แล้วก็จะมีฟาร์มกระบองเพชรเนี่ยดังๆเลยพี่ติ๊กเพชรแต้มสี
อือฮึ
ที่อยู่จังหวัดระยองเขาเอากระบองเพชรมาออกเขาก็ให้ดูว่าต้นนี้นะราคา3 ล้านต้นนี้ราคา400,000 500,000คือเขาปลูกมานานเนี่ยเขาก็ให้มา4 ต้นไปปลูกที่บ้านเงี้ย
ปลูกเล่นๆน่ะ
เราได้มาเราก็เอาไปวางไว้โคนต้นหนาเราก็ไม่รู้หรอกมันปลูกยังไงตกลงมันจะให้ไม้พี่หรือมันจะถ่ายรูป ไปถ่ายรูปไป คิดไปเอามาปุ๊บมันก็ไม่ได้เลี้ยงไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย แต่มันก็ไม่ตายเว้ย
มันก็ยังอยู่
3 เดือน 4 เดือนไม่รดน้ำแต่มันก็ยังอยู่แต่ต้นมันก็เหี่ยวนะทีนี้แฟนพี่มาที่บ้านกินข้าวกันเนี่ยพี่จะไม่ค่อยชอบไปกินในห้างเพราะเวลาไปตามห้างเขาจะชอบก็ที่ถ่ายรูปหน่อยกลายเป็นว่าแฟนพี่ก็จะเป็นตากล้องมันก็ไม่มีเวลาส่วนตัวเราก็หลีกเลี่ยงไม่ได้เราก็กินข้าวอยู่บ้าน เขาก็เดินไปรอบบ้านถ่ายนู่นถ่ายนี่เขาไปเดินเจอกระบองเพชรอยู่โคนต้นในหนา4
ครอบครัว
ต้นเขาก็เอ้ยเพื่อนเขาเลี้ยงคนหนึ่งเพื่อนเขาชื่ออามเขาก็เลยส่งไปให้อามดูอามเฮียมีกระบองเพชรด้วยว่ะอามบอกเฮ้ยทำไมเฮียมาตั้งตรงนี้วะต้นตั้ง 3,000 4,000 เนี่ย
เราไม่รู้
เราไม่รู้
อ๋อ
ต้นละ 3-4 พันมันมีมูลค่านะ เราก็เลยเอ้ยเว้ยคืออยากจะบอกทุกอย่างนะบนโลกใบนี้คนสัตว์สิ่งของสถานที่มันจะมีค่าก็ต่อเมื่ออยู่กับคนที่เห็นค่ามันเท่านั้นถูกปะเราไม่ได้เห็นค่ามันเราก็รู้สึกว่ามันเป็นต้นไม้ธรรมดาที่แบบก็เรื่องของมึงอะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าเราก็เป็นคนชอบปลูกต้นไม้อยู่แล้วก็เลยบอกว่างั้นกวางเอาไอ้3 ต้นนี้ไปให้เพื่อนดูแลก่อนผมกลัวมันตายแล้วเราก็เริ่มศึกษาเข้าไปใน Facebook ไปดูในกลุ่มกระบองเพชรเลี้ยงแบบนี้แดดยังไงถึงเราไม่ไปถามเขาแต่จะมีคนมาถามให้เราบ่อยๆใช่ไหมเราก็เข้าไปเสพแล้วก็เฮ้ยมันก็ไม่ยากนี่หว่า ก็เลยมาเลี้ยงพอเลี้ยงปุ๊บเนี่ยจากหน่อแบบเนี้ย ก็ขยายขยายขยายจากมีแค่ 4-5 ต้นมันก็กลายเป็น20 30 50 100เดี๋ยววางเฉยๆไม่ได้เพราะว่า
เพิ่มมาเรื่อยๆคือจริงจังอะ
เราก็ต้องมีบ้านให้เขาดีๆ
ลงทุนให้เท่าไหร่เฉพาะที่สร้างให้กระบองเพชรอยู่นะ
อันนี้นะอันนี้ล้านกว่าบาท
ล้านกว่าบาท
คือหลังคามันเป็นหลังคาใสแล้วก็มีสแลน 50% เห็นปะ
แดดต้น 50%
ไม่ไม้พวกกระบองเพชรเนี่ยชอบแดดนานแต่ไม่ชอบแดดตรง
อืม
ก็คือไม่แดดสักทีเดียว
อ้าวคือแดดนาน
ไม่หมายถึงว่าไม่ตรงแบบโดยที่ไม่มีอะไรกั้นอย่างนี้ไง
ถูกต้องเอ้ยทำไมมึงไม่โง่เหมือนเมียวะ
โอเค อ่ะคุยกันหน่อย
เมียฉลาดปะเดี๋ยวเขาฉลาดนะ
ก็ให้เขาคุยไงเขาฉลาด
แดดนานก็คือเนี่ยแดดมันตั้งแต่ 6:30 ยัน 6 โมงเย็นเพราะว่าไม้พวกเนี้ยบางคนบอกเฮ้ยเป็นไม้ทะเลทรายนี่ทำไมต้องไปกั้นเข้าใจแต่ถามว่าที่ทะเลทรายมันมีด่างแบบนี้ไหม
ถูก
มันมีแต่เขียว
ใช่
เข้าใจป่ะแต่อันนี้มันเป็นไม้ด่างถือว่าไม้พิการ
ต้องบอกว่าทุกวันนี้มันเหมือนเป็นธุรกิจพี่โกไปแล้ว
พี่ว่าเป็น hobby ที่สร้างรายได้ให้พี่ดีกว่า
ผมอยากไปดูไอ้ตัวที่แพง
ตัวแพงๆอยู่บนโรงประกวดเนี่ยเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่พี่เลี้ยงมา3 ปี 4 ปีมันอาจจะแบบแพงตรงหน่อเพราะหน่อไหนสวยก็แพงแต่มันจะมีต้นที่สวยเลย
อ่าฮะ
แล้วได้รางวัล
อืม
ได้รางวัลการันตีถ้าเป็นก็แบบว่าเหมือนน้องอะไรล่าสุดที่ดังๆเนี่ย
อิงฟ้า
อิงฟ้า
น้องอิงฟ้า นั่นแหละฮะก็เราจะมีแบบน้องอิงฟ้าน้องชาลอตอะไรเงี้ยก็จะมีเป็นอะไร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 อะไรมดกัดอ่ะ
แต่ในดู
นั่นแหละก็คือเดี๋ยวจะไปดูโรงประกวดนะฮะโรงประกวดเป็นโรงกระจกข้างบน
ตัวประกวดนี่คือพี่โกบอกว่าหลักแสน
ใช่หลักแสน
ไปดูไป นี่แอบมาจิ้มมาเลย
เคลียร์
คุณรถไปไหนนู่นเมียไปนู่นแล้ว เมียผมไม่ได้สนใจอะไรกันแล้วไปดูต้นไม้แล้ว
เฮ้ยปิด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 เลย
ปิดประตูเลยให้เขาอยู่คนเดียว
ให้มันหลงฟาร์มกระบองเพชร
ไป ให้มันอยู่ในนั้น
ยัง
หายใจไม่ออกตาย
ยังยังยัง
ยังไม่ออกมา
ยังยังยัง
ไอ้หนูกลับบ้านลูกผู้ปกครองมารับแล้ว ไม่สนใจอะไรเลยเว้ย
คือจะบอกให้ว่าที่เนี่ยกล้องวงจรปิดประมาณ21ตัว
พี่ติดไว้มันก็ต้องกันไว้ก่อนนะพี่นะ
มันแฟนพี่ติดไม่ได้กันกระบองเพชรหรอกกันพี่โทรคุยกับคนอื่น
อ๋อให้ดูให้คุยใครหรือเปล่า
ได้ยินเสียงหมด
รู้หมดนะ
หยุดนี่มันติดคุกกับกู
ไป
มันก็ต้องขึ้นตรงบันไดไหมอะลูก
เธอต้องค่อยๆขึ้นนะจ๊ะให้คอยดูแลเธอ ของเธอ ค่อยๆขึ้นไปเดี๋ยวเธอตกนะ
โอ้ย
แต่เธอตกนะเธอต้องค่อยๆขึ้นไป นะจ๊ะ
จะตกเพราะที่รักนี่แหละ
คุยกันนะ
ประคับประคองกัน ต้องบอกว่าในนี้คือต้นไม้ประกวดทั้งหมด
ใช่ปั้นมั่งอะไรมั่งเนี่ยเขาจะมีแบบนั้นอันนี้ต้นเดียวกันนะต้นเดียวกันอันนี้หนึ่งต้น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 มันจะมีป้ายไหมมีแท็ก
ต้นไหนที่ราคาหลักแสนเอาต้นที่แพงที่สุดตอนนี้ที่อยู่ในเนี้ย
ถ้าตอนนี้ก็ต้นนี้ฮะมาเลพิเซน
มาเลวิเซน
มาเลพิเซน
ตัวนี้ เท่าไหร่พี่เท่าไหร่
ใช่ใช่ ยังประเมินค่าไม่ได้เพราะพี่ไม่อยากขายหมายความว่าพี่ยังไม่อยากขายเนี่ยให้300,000พี่ก็ยังไม่ขาย
ไม่เอาอย่าขายเก็บไว้เถอะ
500,000ก็ไม่ขายอย่างเงี้ยมันแบบมันสวยเดี๋ยวจะหาเวอร์ไปก็ไม่ได้เวอร์นะคือถ้าคนเลี้ยงกระบองเพชรจะรู้ดี
จะรู้คือคนปลูกต้นไม้จะรู้อ่ะ
ต้นที่มันรักเงี้ยถ้าอยากจะซื้อก็ต้องต้นใจพอที่จะทดแทนค่าเสียดายเขาได้อะ แต่ถ้าอย่างเงี้ยอย่างงี้ก็หลักแสน
อย่างนี้เท่าไหร่พี่
ก็150,000 130,000แล้วแต่ถ้าสนิทกันก็ให้130,000
แต่ส่วนมากตรงนี้ก็มีรางวัลหมดแล้ว
ต้นนี้มีรางวัลแล้วต้นนี้มีรางวัลแล้วต้นนี้มีรางวัลแล้วนี่รางวัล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 นี่ต้นนี้พี่ภูมิใจเสนอมากพี่ตั้งชื่อว่าโซนดาวเรืองอะไรเมื่อก่อนตอนที่ประกวดแรกๆเนี่ยเวลาเราประกวดเนี่ยเขาจะถามว่าเพาะเองว่าเราก็ไม่ได้เพาะเพราะจริงๆแล้วตอนเราเล่นแรกๆเราก็ไปอาศัยสายตาซื้อเอา
อ่า
อืม
เราก็อยากตอบเข้าไปอ้ำพัชราภาพี่เอสุภาชัยก็ไม่ได้คลอดไปเองนะ
อ่า
เข้าใจป่ะ
อ่าเข้าใจ
มันเหมือนนักปั้นอ่ะ
มันต้องปั้นมาก่อน
มันต้องดูตาตาอะไรเงี้ยเราก็เลยโอเคอันนี้ก็คือเป็นต้นที่เราเพาะได้เอง
อืม
และไปประกวดแล้วได้รางวัลมันเลยเป็นต้นที่แบบเหมือนแบบ
ภูมิใจ
ปลดล็อกปมที่อยู่ในใจ
อ่า
มีน้องน้อยด้วย
นี่หน่อพี่ก็เด็ดชำไว้ข้างๆต้นที่ชื่อว่าดาวเรือง
ตัวนี้ประกวดได้รางวัลมาเท่าไหร่พี่จำได้ไหมพี่
ได้รางวัลมาแล้ว ได้รางวัลมา2 เวทีแล้ว
สองเวทีแล้ว
ใช่
อืม
คือต้องบอกว่าพี่โก้นี่คืออยู่กับมันทั้งวัน
สุดยอดเลย
ใช่
ปกติพี่อยู่นี่ทั้งวัน
ทั้งวัน
ไม่ไปไหนอยู่กับต้นไม้ตลอด
เวลาหมดเร็วมากพี่ปลูกต้นไม้แป๊บเดียวเดี๋ยวเย็นแล้วและ
มันมีความสุขใช่ไหมพี่
มันแบบได้นั่งพักผ่อนได้อยู่กับต้นไม้แบบชอบนั่งดูคลิปก็ที่พี่บอกอ่ะบางทีดูหนังพี่เล่นกับพี่ค่อมดูคลิปดูอะไรแล้วก็ทำไปทำไปอย่างเงี้ยมันก็สนุกเพลินๆวันเดียวแป๊บหมดเวลาแล้วแป๊บหมดเวลาแล้ว
ก็ ดูทำต้นไม้ไป ช่องผมเนี่ยไม่มีอะไรเลยปิดท้ายคือคนที่มาเป็นแขกรับเชิญต้องเล่นมุกกับเมียผม
อันนี้จริงไหมเนี่ย
เรื่องจริงมุกพื้นๆเลยพี่ทั่วๆไปเลยคำกับพี่ปูให้เขาเล่นนี่ง่ายๆเลย
คำกลับ
คำกับใช้เมียงเชียงใหม่ใช้เลี้ยงเคียงละเนี่ย
แล้วเรื่องให้ฟังมันไม่ได้แล้วเรื่อง
ได้เล่าก็ได้
ก็ได้พี่ทำให้เขาขำอ่ะ
แต่ห้ามเล่นหน้า
ไม่เล่นนะไม่เล่นอุ้ยตลกมันทำให้คนหามนี่มันได้หลายแบบ
ไอ้ EP นี้ฉีกนะไม่มีคำกลับนะผมไม่เล่นนะเพราะว่า
ไม่มีคำกลับ
พี่โกอยากเล่าเรื่องแล้วนี่เขา
เป็น
อยากฟังนะ
เขาเรียกว่าเด็กมหัศจรรย์อันนี้เด็กมหัศจรรย์นะเรื่องนี้เกิดขึ้นที่ฝรั่งเศส
จริงจังใช่ไหม
อืม
พี่อ่านหนังสือเขาแปลเป็นไทยมาแล้วพี่ก็เอามาเล่าให้ฟังว่าผู้หญิงเนี่ยเขาตั้งท้อง
อืม
ใช่ไหมแล้วก็มีครอบครัวอบอุ่นแหละทีนี้ลูกเนี่ยมัน Amazing มากคนลูกเกิดมาคลอดออกมาแล้วเดินได้เลย
เฮ้ย
เดินได้พูดได้
เดี๋ยวนั้นเลยเหรอ
ก็มีทั้งย่า
อ่า
มีพ่อมีแม่นอนอยู่บนเตียง
เออ เออ
แล้วคุณหมอเด็กลงมาจากเตียงปุ๊บเด็กก็เดินไปเดินไปแล้วก็จะไปชี้หน้าผู้หญิงแก่ๆคนนึงคุณคือย่าผมใช่ไหม
เฮ้ย
ใช่บอก thank you บอกขอบคุณมากที่คุณเลี้ยงดูพ่อผมมาจนเจอแล้วเติบใหญ่เป็นไม่มีครอบครัว
เออ เออ
ขอบคุณมากแล้วเขาก็เดินไปหาพยาบาลบอกคุณคือพยาบาลผู้ทำคลอดผมใช่ไหม
เออ
พยาบาลบอกyes ใช่
เออ
ขอบคุณมากที่ทำให้ผมเกิดมาแบบปลอดภัย
โอ้โหนี่ไง
แล้วก็เดินไปหาผู้หญิงที่อยู่บนเตียง
เออ
คุณคือแม่ผมใช่ไหม
เออ
บอกใช่ขอบคุณมากที่คุณอดทนตั้งท้องรอคอยและระวังทุกอย่างระหว่างที่ตั้งท้องผมอยู่ขอบคุณดูแลผมตั้งแต่ผมอยู่ในท้องจนผมคลอดออกมา
อืม
แล้วมันก็เดินไปหาผู้ชาย
เออ
เดินไปหาพ่อมันก็ชี้นี่คุณคือพ่อผมใช่ไหม ผู้ชายคนนั้นก็บอกใช่
เออ
คุณจะรู้สึกยังไงถ้าตลอดทั้ง 7-8 เดือนมีคนเอาอะไรมาทับกับหัวคุณอยู่อย่างเงี้ยคุณจะรู้สึกยังไงคุณจะรู้สึกยังไงฮะ มันหากันเยอะนี่เขาหากันหมดนะ
หากันหมด
แสดงไม่เก็ต
รู้เรื่องแต่ไม่ขำ
เฮ้ยมุกนี้ไม่ขำไม่ได้นะไม่ขำแสดงหาเส้นมันหายแล้วล่ะ
จบยังอ่ะ
พี่ว่างั้นเอามุกคำผวนอย่างเดิมดีกว่า
อันนี้ไม่เอาอ่ะ
นี่นิ้วสากกระแทกหัว
นี่ผมจะเอาสายยอม
ไม่มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วเด็กเกิดมาแล้วเด็กมันจะพูดได้เลยอะ
โอ้อันนี้ถ้าเอาสมมติฐานเรื่องจริงอะโอเคคงไม่ห้าหรอก
อยากซื้อต้นไม้ดูที่ติดต่อที่
มาที่สวนสนุกแคคตัสครับเป็นเพจ Facebook นะ
เข้าไปที่เพจเลย
โอ้ขึ้นให้เลยเหรอขอบคุณมากคุณน่ารักอ่ะ น่ารักอ่ะน่ารักอ่ะ น่ารักอ่ะ แล้วก็ตอนนี้เริ่มมาทำก็เป็น อะไรวะนี่กูไม่ได้หวังเลยนะไอ้ดอกเนี้ย
แต่ได้
มาได้ดอกนี้เฉยเลย
กูเล่าเรื่องแทบตาย
โอ้ตายตาย นี่นั่งเล่าจนไข่ย้อยไปเลยเนี่ย ตอนนี้พี่ก็มีมาทำ YouTube เหมือนกัน
ชื่อช่องอะไรพี่
ก็โก๊ะตี๋อารามบอยเลยนะครับ KWO โอ้โหมีขึ้นด้วย
เข้าไปได้เลย ขึ้นให้
ขอบคุณมากเลยสำหรับคนที่เลี้ยงกระบองเพชรอยากดูว่าคลิปวิธีการปลูก
ค่ะ
ตัดรากรดน้ำชำหน่ออะไรเงี้ยใน YouTube ก็จะมี
ดูแลยังไงอะไรยังไง
ใน YouTube นี่ก็จะมีหลายอย่างเอาแบบชีวิตพี่อ่ะบางทีพี่ก็ทำกับข้าวกินกันนะแล้วเดี๋ยวนี่เดี๋ยวพี่บอกแล้วก่อนนายจะกลับนะเดี๋ยวพี่ทำกับข้าวให้กิน
เดี๋ยวก็ติดตามช่องพี่โกได้ฝากกดติดตามนะครับช่อง Nine Channel Family เราครั้งหน้าจะไปหาใครไปเจอใครยังรักเหมือนเดิมพี่ชายคนนี้
จ้ะ ครับ ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณพี่โกติมากๆครับ
ครับ
เจอกันครับกดไลค์กดแชร์ ช่องพี่โกแล้วก็ช่องเราครับ
ครับ
Nine Channel Family โกติอาราบอยด้วยเพจ
น่ารักที่สุด
ครับผม
นายจี๊ดแฟมิลี่ไปก่อนบ๊ายบายครับผม
เช็ดกล้องก่อน
เช็คให้เขาหน่อยเขาว่าเอาพี่
ตากล้องกี่ภาษา
ดูแลเขาหน่อย
ดีจัง
เช็ดตากล้อง
ต้องดูแลเขา
บริการดีมากเลย
ได้เล่นมั่ว